ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุกัญญาแยมพจนาค่ะ เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนปิยบุตรนะคะ โดยเริ่มศึกษาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ สำหรับความสัมพันธ์กับคุณครูจันจิราประดับมุขหรือว่าครูปูนนะคะ ก็ได้รู้จักครูปูนนะคะ ตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าครูปูนนะคะได้มาทาบทามนะคะ ให้ไป ฝึกการทำโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ เพื่อไปแข่งขันศิลปหัตถกรรมของนักเรียนค่ะ โดยช่วงม.ต้นนะคะ ก็ได้ฝึกกระบวนการทางวิทยาศาสตร์การทำโครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์ค่ะ ส่วนช่วงม.ปลายนะคะ ก็ได้ฝึกทักษะกระบวนการการทำโครงงานประเภททดลองค่ะ จากที่ ได้ทำโครงงานอย่างหลากหลายนะคะ ก็สามารถนำกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ มาปรับใช้นะคะในชีวิตประจำวันได้นะคะ อย่างเช่นทักษะการสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ แล้วก็ทำให้มีกระบวนการความคิดอย่างเป็นขั้นเป็นตอน เอ่อ รู้จักการจัดลำดับการทำงานนะคะ รู้จักการวิเคราะห์ข้อมูล การแก้ไขปัญหา แล้วก็การทำงานอย่างเป็นทีมค่ะ หลังจากที่จบม.ปลายแล้วก็ขึ้นมหาลัยนะคะ ทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำวิจัยได้อีกด้วยนะคะ เพราะว่าพอที่จะมีพื้นฐานมาบ้างแล้วจากมัธยมนะคะ อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ได้จากการฝึกการทำโครงงานกับคุณครูปูนนะคะ ก็คือทักษะการพูดค่ะ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคนขี้อายค่ะ ไม่ค่อยกล้าพูด แล้วก็ไม่กล้าสบตากับผู้ฟังค่ะ จากการฝึกทำโครงงานกับครูปูนนะคะ ก็ช่วยให้พูดจาได้อย่างฉะฉานนะคะ แล้วก็กล้าที่จะสบตากับผู้ฟังมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะ ก็ยังพอใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อยู่บ้างนะคะ เช่น ทักษะการสังเกตนะคะ ก็ได้ใช้การสังเกตเนี่ยสังเกตผู้ป่วยค่ะ ก็ทั้งสังเกตฟันแล้วก็เหงือกนะคะ เพื่อช่วยในการวินิจฉัยปัญหาของผู้ป่วยนะคะ รวมถึงสังเกตพฤติกรรมของผู้ป่วยนะคะ ทั้งอาการเจ็บปวดหรือว่าความวิตกกังวลนะคะ ขณะทำฟันค่ะ ก็ปัจจุบันนะคะ จบการศึกษาคณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์สาขาวิชาทันตสาธารณสุขนะคะ จากสถาบันพระบรมราชชนกค่ะ ปฏิบัติงานตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขทันตสาธารณสุขนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนิยมชัย อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีค่ะ ก็ทางนี้ทางนั้นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณครูจันจิราประดับมุขนะคะ แล้วก็โรงเรียนปิยบุตรค่ะ ที่นอกจากที่จะให้ความรู้ผ่านห้องเรียนแล้วนะคะ ก็ยังช่วยให้โอกาสสนับสนุนเปิดโอกาสนะคะ ให้ได้มีโอกาสทำโครงงานนะคะ ได้เปิดโลกใหม่ แล้วก็ได้ฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันทิมาเสริมผลนะคะ เป็นอดีตนักเรียนของโรงเรียนปิยบุตรนะคะ ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ ก็ความสัมพันธ์ของดิฉันกับคุณครูปูนะคะ หรือว่าคุณครูจันจิรานะคะ ประดับมุขก็เป็นคุณครูทางด้านที่ปรึกษา เป็นคุณครูที่ปรึกษาทางด้านโครงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์หรือว่าโครงงานทดลองค่ะ และยังเป็นผู้นะคะที่ช่วยในด้านการวิจัยนะคะ ซึ่งดิฉันนะคะก็ได้รู้จักคุณครูปูนนะคะ คุณครูปูนเนี่ยก็จะเป็นคุณครูที่เป็นต้นแบบที่ดีให้กับนักเรียนได้เสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเรียนนะคะ ก็สอนเทคนิคหรือว่าสื่อต่างๆเนี่ยให้นักเรียนได้สนใจในวิชาชีววิทยานะคะ รวมถึงวิชาวิทยาศาสตร์ด้วยค่ะ ก็ทางด้านครูปูนนะคะ ก็ได้ร่วมแข่งโครงงานด้วยกัน ซึ่งเป็นครูที่ปรึกษานะคะที่จะมีการจัดแคมป์นะคะ โดยการ ทำโครงงานประดิษฐ์ทดลองต่างๆเนี่ยก็ช่วงเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ หรือว่าช่วงปิดเทอมนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะได้มาศึกษาค้นคว้านะคะ หรือว่าพูดคุยปรึกษากันจนได้เป็นโครงงานนะคะ ในการแข่งขัน รวมถึงในการที่ดิฉันเนี่ยได้แข่งโครงงานต่างๆ ใช่ไหมคะ ก็ได้มีผลงานต่างๆในการยื่นนะคะ ในรอบ portfolio นะคะ ของด้านมหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งตอนนี้ฉันก็ได้จบมหาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นคุณครูนะคะ ชีววิทยาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ดิฉันก็ประกอบอาชีพเป็นคุณครูอยู่ค่ะ ที่โรงเรียนนะคะ สารศาสตร์วิเทศสมุทรปราการค่ะ ก็ได้เป็นครูที่ดูแลรับผิดชอบทางด้านวิชาวิทยาศาสตร์ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ ก็ดิฉันนะคะก็จะขอบคุณคุณครูปูนะคะ หรือว่าคุณครูจันจิราประดับมุขนะคะ ที่ช่วยนะคะ ให้ดิฉันเนี่ยค่ะมีดิฉันได้ในทุกวันนี้นะคะทั้งเป็นคุณครูที่กล้าพูด คุณครูที่กล้าแสดงออก คุณครูที่กล้าช่วยเหลือนักเรียนนะคะ หรือว่าคอยให้คำปรึกษานักเรียนนะคะทำให้ดิฉันเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ ในการที่เป็นคุณครูได้ในปัจจุบันนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทองทิพย์สมัครการ เป็นนักเรียนของโรงเรียนปิยบุตรตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ความสัมพันธ์ของหนูกับอาจารย์ปูนนะคะ อาจารย์ปูนเป็นครูที่ปรึกษา ครูผู้สอน เป็นครูผู้หาทุน แล้วก็เป็นครูฝึกซ้อมโครงงานวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่งพวกหนูได้ฝึกซ้อมโครงงานวิทยาศาสตร์เนี่ยในช่วงปิดเทอม เสาร์อาทิตย์ วันหยุด โดยในการฝึกซ้อมเนี่ยจะเป็นการฝึกซ้อมเกี่ยวกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การทำโครงงาน การทดลองต่างๆ แล้วก็สิ่งประดิษฐ์ จนทำให้หนูได้ไปแข่งขันโครงงาน ไอ อี วาย ไอ ค่ะ ซึ่งเป็นการแข่งขันที่หาตัวแทนระดับประเทศไทย ไปแข่งในเวทีนานาชาติ มันเป็นเวทีที่ใหญ่สำหรับหนูมาก เพราะว่ามันเป็นการแข่งขันของทุกจังหวัดในประเทศไทยมารวมกัน มันเป็นประสบการณ์ที่มากล้นจริงๆค่ะ มันทำให้หนูเนี่ยประสบความสำเร็จในด้านการเรียนปัจจุบัน แล้วก็จะประสบความสำเร็จในการทำงานในปัจจุบันขึ้นไปอีกค่ะ โดยในปัจจุบันนะคะ หนูกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมค่ะ หนูก็อยากจะขอบคุณอาจารย์ปูน ครูจันจิราประดับมุข และโรงเรียนปิยบุตรมากๆค่ะ ที่ช่วยหล่อหลอมให้หนูเนี่ยประสบความสำเร็จในด้านการเรียน แล้วก็หนูกำลังจะประสบความสำเร็จในด้านการงานด้วย ซึ่งหนูคิดว่าหนูจะประสบความสำเร็จค่ะ หนูจะทำให้ได้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอมรรัตน์จันฟุ้งนะคะ เคยเป็นนักเรียนโรงเรียนปิยบุตรตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ตลอดระยะเวลา หก ปีที่ได้เข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนปิยบุตร ก็ได้คุณครูจันจิราประดับมุขหรือคุณครูปูนเป็นที่ปรึกษาประจำชั้นเรียนมาโดยตลอด คุณครูปูนเป็นคนที่ใส่ใจดูแลพวกเราเป็นอย่างดีค่ะ คอยให้คำปรึกษาทั้งเรื่องการเรียนแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันค่ะ ช่วงปิดเทอมแล้วก็ช่วงเสาร์อาทิตย์ของพวกเรานะคะ พวกเราก็ได้ใช้เวลาว่างตรงนี้ค่ะ มาทำโครงงานวิทยาศาสตร์กันค่ะ โดยคุณครูปูนนะคะ จะคอยเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำแล้วก็คอยไปรับไปส่งพวกเราเป็นอย่างดีค่ะ ในขณะที่ทำโครงงานนะคะ ก็จะมีการสอดแทรกเนื้อหาการใช้ชีวิตประจำวัน การนำไปปรับใช้ การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าจากคุณครูปูนค่ะ คุณครูปูนก็จะคอยให้คำแนะนำต่างๆกับพวกเราเป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งทำให้พวกเรานะคะ ประสบความสำเร็จในการทำโครงงานในครั้งนี้ค่ะ นั่นก็คือโครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์นะคะ เครื่อง อี จี จี ชุบฉับชุบฉับค่ะ ได้รางวัลชนะเลิศนะคะ ระดับเขตพื้นที่ค่ะ เป็นตัวแทนไปแข่งภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ ซึ่งเราได้รับรางวัลเหรียญเงินกลับมาค่ะ ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ทำให้หนูได้นำไปขอทุนการศึกษากับมหาวิทยาลัยได้ค่ะ นั่นก็คือมหาวิทยาลัยสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ค่ะ สาขาวิศวกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ นั่นก็คือทุนเจียระไนเพชรค่ะ ตลอดการศึกษานี้อะค่ะ ทางมหาวิทยาลัยก็จะเป็นคนออกให้ คือโครงการที่เราไปแข่งทำให้เขาประทับใจแล้วก็ให้ทุนในครั้งนี้มาค่ะ ซึ่งณตอนนี้นะคะ หนูก็ประกอบอาชีพเกี่ยวกับ Developer นะคะ อยู่ที่บริษัท พี ที ที Digital ค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณครูจันทร์จิราประดับมุขนะคะ หรือครูปูน แล้วก็โรงเรียนปิยบุตรนะคะ ที่หล่อหลอมให้หนูได้เป็นหนูในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาพรมดีนะคะ เป็นนักเรียนโรงเรียนปิยบุตรในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ดิฉันนะคะได้มีโอกาสเข้าร่วมแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องกาบกล้วยไร้ค่าสู่ผ้าทอมัดหมี่ค่ะ ซึ่งมีคุณครูจันจิราประดับมุข หรือคุณครูปูนะคะ เป็นที่ปรึกษาโครงงาน โครงงานนี้ก็ได้รับรางวัลเหรียญเงินนะคะ ระดับชาติในการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนค่ะ ในช่วงนั้นนะคะในการแข่งขันก็ได้มีโอกาสไปฝึกซ้อมกับคุณครูปูนะคะ ในช่วงปิดเทอมหรือเสาร์อาทิตย์ค่ะ ก็ได้มีการฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การทำโครงงานประเภททดลองค่ะ ดิฉันก็ได้นำทักษะเหล่านี้นะคะ มาใช้ตั้งแต่นั้นจนถึงปัจจุบันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ในการเรียนค่ะทำให้เราสามารถมีการเรียบเรียบเรียงระดับความคิดได้อย่างเป็นระเบียบมากขึ้นค่ะ และสามารถแก้ไขปัญหาตรงจุดได้มากขึ้นค่ะ อย่างเช่นเราการมีปัญหาในการเรียนนะคะว่าเราผิดพลาดตรงไหน อย่างเช่นทำไมเราถึงสอบได้คะแนนน้อย มันเกิดจากอะไร แล้วก็ใช้ทักษะเหล่านี้เข้ามาช่วยค่ะ ก็คือการวางแผน การอ่านหนังสือ แล้วก็หาจุดบกพร่องของเราค่ะ ค่ะ ก็ทำให้ประสบความสำเร็จจนถึงปัจจุบันค่ะ ปัจจุบันนะคะกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะบริหารธุรกิจสาขาการบัญชีค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณครูจันจิราประดับมุขมากนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอุดมศักดิ์ทิพย์ละครนะครับ เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนปิยบุตรนะครับ เข้ารับการศึกษาระดับชั้นม หนึ่ง นะครับ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ จบการศึกษาระดับชั้นมัธยม ม หก นะครับ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ความสัมพันธ์กับคุณครูจันจิราประดับมุขนะครับ หรือคุณครูปูน คือครูที่ปรึกษาโครงงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ผมได้มีโอกาสทำโครงงานสิ่งสิ่งประดิษฐ์กับครูปูน โครงงานที่ผมได้ทำร่วมกับครูปูนคือเตาย่างหางมะเร็ง จากการแก้ปัญหา การย่างไก่ที่เป็นอาชีพครอบครัว และมองเห็นว่าบางส่วนของเนื้อไก่เกิดการไหม้ทำให้เป็นสาเหตุการเป็นมะเร็ง ดังนั้นจึงประดิษฐ์เตาย่างหางมะเร็งกับครูปูน และได้เข้าร่วมการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ จนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเขตพื้นที่ เป็นตัวแทนไปแข่งต่อระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ได้รับรางวัลเหรียญเงิน จนผมได้จบการศึกษาระดับชั้นม หก และได้มีโอกาสเข้าเรียนต่อระดับชั้นปริญญาตรีในสาขาวิศวกรรมศาสตร์ แผนกเครื่องกล ในการสัมภาษณ์เข้าเรียน คณะกรรมการได้ผม present ตัวเอง ผมจึง present โครงงานวิทยาศาสตร์ เตาย่างหางมะเร็งที่ได้ทำมาร่วมกับครูปูน จนผมได้รับโอกาส ในการเข้าเรียนในระดับป.ตรีในสาขาวิศวกรรมเครื่องกล อย่างที่ผมได้ตั้งเป้าหมายไว้แต่แรก และได้ประสบความสำเร็จ จนจบปริญญาตรี ปัจจุบันประกอบอาชีพพนักงานบริษัทเคมีแมน ดำรงตำแหน่ง Supervisor Machine and Fabrication สุดท้ายนี้ตัวผมขอขอบคุณคุณครูจันทร์จิรา ประดับมุข และโรงเรียนปิยบุตรที่ช่วยหล่อหลอมให้ผมประสบผลความสำเร็จในการเรียนและในการทำงาน ขอขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยดาสารเวก เป็นนักเรียนโรงเรียนปิยบุตรเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ และเป็นนักเรียนพระราชทานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยคุณครูจันทร์จิรา ประดับมุข หรือครูปูน เป็นครูผู้สอนชีววิทยา จัดการเรียนการสอนแบบลงมือปฏิบัติ เพื่อให้เด็กนักเรียนได้สร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเอง เช่น การทำการผ่าตัด ปอด ไต หัวใจ และให้นักเรียนสรุปเป็นวิดีโอของเรา มีการแต่งเพลง จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ การส่องกล้องจุลทรรศน์ดูสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก และครูปูนเป็นครูที่ปรึกษาในการทำโครงการวิทยาศาสตร์ เรื่องสกัดแอลกอฮอล์จากเมล็ดของธัญพืช และได้รับรางวัลเหรียญเงินในการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมในระดับเขตพื้นที่ โดยครูปูนได้ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ฝึกทักษะการคิด การแก้ปัญหา การมีเหตุผล การทดลอง และสรุปผลเพื่อนำโครงงานมาแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันค่ะ ดิฉันได้นำความรู้ไปใช้ในการเรียนต่อในคณะวิทยาศาสตร์ สาขาสถิติประยุกต์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง โดยปัจจุบันประกอบอาชีพ เป็นกรรมการห้างหุ้นส่วนจำกัดวันชัยไบโอแก๊สเอนจิเนียริ่ง และได้มีการทำโปรเจกต์เพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนให้แก่น้องๆ วิทยาลัยเทคนิคมาบตาพุด และได้เป็นเจ้าของร้านออนไลน์ พี พี เค Shop ด้วยค่ะ ความรู้ที่ครูปูนสอนมาทำให้ดิฉันเป็นคนกล้าคิดกล้าแสดงออก และสามารถถ่ายทอดทักษะความรู้ในการทำงาน สามารถจัดการกับงาน สามารถจัดการกับพนักงานและปัญหาของงานบนหลักของเหตุผลได้อย่างดี ขอบคุณครูปูนและขอบคุณโรงเรียนปิยบุตรค่ะ
นายบุญสมดีด้วย เป็นบิดาของนายทรงกฎดีด้วย ซึ่งนายทรงกฎดีด้วย ได้เรียนโรงเรียนปิยบุตร มีครูปูนเป็นที่ปรึกษา และ อบรมสั่งสอนของลูกข้าพเจ้าตั้งแต่ม หนึ่ง ยันม หก ซึ่ง ได้อบรมสั่งสอนจริยธรรม สร้างแต่คุณงามความดีให้ลูกข้าพเจ้า ได้เอาเป็นแบบอย่าง โดย ได้ส่งเสียเรียนจนจบ และเข้า วิทยาลัยครู ซึ่งได้ยึดถือเอาความดีที่ครูปูนสั่งสอน อบรมมาเป็นแบบอย่างที่ดี และ ได้เรียนจนจบปริญญา ตอนนี้ลูกข้าพเจ้า ได้ตั้งใจ เรียนมาจนจบ แล้วก็ได้มาเป็นครู สอนอยู่ที่โรงเรียนวัดบ้านทราย ซึ่งเป็นครูอัตราจ้าง ได้ยึดถือความคุณงามความดีของครูปูน เอาเป็นแบบอย่าง จนมาได้ดีทุกวันนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสุบรรณเหลืองอลาม เป็นแม่ของนางสาวเบญจวรรณเหลืองอลาม ซึ่ง ได้ครูปูนหรือว่าครูจันจิราประดับมุขเป็นที่ปรึกษาตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก ในระหว่างการเรียนครูปูนก็ได้มีการส่งประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ครูปูนได้มาขออนุญาตให้น้องเบนไป ร่วมทำโครงการด้วย ไปฝึกซ้อมช่วงเสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงปิดเทอมตามอู่ซ่อมรถ ซึ่งคุณแม่ก็เห็นว่า เอ่อเขาไปทำจริงแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำ โครงงานที่น้องเบนได้ไปทำก็ได้ รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด และก็ต่อไปด้วยระดับภาค ซึ่งคุณแม่ก็มองเห็นว่าน้องเบนมีความรับผิดชอบมากขึ้น มีความอดทนและรู้จักแบ่งเวลาให้เหมาะสม และน้องเบนก็ได้นำผลงานนี้เพื่อไปนำเสนอ เพื่อที่จะสอบเข้ามหาลัยราชภัฏพระนคร คณะครุศาสตร์สาขาฟิสิกส์จนกระทั่งจบออกมาได้งานทำแล้วก็เป็นครู ซึ่งแม่ก็ภูมิใจในตัวลูกที่ไม่เกเรเป็นเด็กดี ต้องขอบคุณครูปูนที่ช่วยอบรมสั่งสอนทำให้ลูกประสบผลสำเร็จในชีวิต ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับผมคุณครูคณิตศรีพัตินะครับ อดีตคุณครูโรงเรียนปิยบุตรนะครับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะครับสอนวิชาฟิสิกส์ครับก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมงานของคุณครูจันจิราประดับมุขนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าครูปูน นะครับสมัยนั้นครูปูนเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ครับ ผมก็มาบรรจุใหม่ๆเนาะที่โรงเรียนปิยบุตรก็ได้ครูปูนช่วยเหลือทุกๆด้านเลยครับไม่ว่าจะเป็นด้านการสอน การปฏิบัติตัวนะครับหรือ การทำโครงงานต่างๆนะครับพี่ปูนก็จะเป็น คนริเริ่มนะการทำโครงงานเกือบทุกอันเลยในโรงเรียนปิยบุตรนะครับโครงงานวิทย์ แล้วผมก็ไปช่วยช่วยกันทำครับครูปูนเนี่ยจะเป็นคนที่เสียสละอย่างมากนะครับก็ ไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือวันปิดเทอมนะครับก็จะมีการนัดกันมาร่วมกันทำโครงงานกับเด็กๆครับ ก็เท่าที่จำได้นะครับก็ปิดเทอมโรงเรียนเนี่ยจะมีค่ายนะครับเหมือนเป็นอารมณ์แบบ โรงเรียนมีข้าวเลี้ยงเด็กๆนะครับแล้วก็เด็กๆมาร่วมกันว่าจะทำโครงงานอะไรดีนะแล้วก็ช่วยกันคิดกับคุณครูครับแล้วก็ออกแบบการทำโครงงาน ซ้อมการนำเสนอครับแล้วก็ไปแข่งนะครับจนได้รับรางวัลต่างๆมากมายนะครับ ก็อันนี้เรื่องโครงงานนะครับก็ปัจจุบันครับผมอยู่โรงเรียนเสนาเสนาประสิทธิ์ก็นำวิธีการของครูปูนนะครับมาใช้ฝึกเด็กจนประสบความสำเร็จเหมือนเดิมครับก็ ยัง เป็นตัวแทนของจังหวัดอยุธยาได้อยู่ครับ ครับอันนี้ประสบการณ์เรื่องโครงงานนะครับส่วนเรื่องการสอน ครูปูนเนี่ยจะเป็นคนตั้งใจสอนหนังสือเด็กครับแล้วก็ ให้เด็กเรียนรู้จากการ ปฏิบัติเป็นส่วนมากครับ เพราะผมเวลาเดินผ่านจะเห็นครูปูน ให้เด็กๆส่องกล้องจุลทรรศน์นะครับหรือบางทีก็เห็นให้ไปจัดกิจกรรม ข้างล่างครับไปเก็บตัวอย่างพืชตัวอย่างสัตว์นะครับแล้วก็ เอามาส่องกล้องมาอะไรครับหรือบางทีก็สอนด้วยเพลงนะครับ ก็จะเห็นว่าครูปูนเขาใส่ใจเด็กๆมากๆครับ ครับก็ อยากฝากครูปูนนะครับเขาเป็นคนที่ เป็นครูที่ดีจริงๆครับ นะแล้วก็จำได้ว่าเขาเคย ได้ดำรงตำแหน่งเกี่ยวกับงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนครับก็ช่วงนั้นเขาก็มี การติดตามเด็กอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ ที่สำคัญเด็กที่ปรึกษาของครูปูนนะครูปูนดูแลอย่างดีเลยครับผมจำได้คนหนึ่งคือ อมรรัตน์จันจันฟุ้งเนาะนี่ก็เป็นเด็กในโครงงานผมด้วยแล้วก็สนิทกับครูปูนด้วยคนนี้เขาค่อนข้าง เรียนดีครับแต่บ้านขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเด็กเก่งหัวกะทิเลยของโรงเรียน นะวิชาฟิสิกส์ที่ผมสอนก็เก่งครับ แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์มากเนาะครูปูนก็เลยพยายามสนับสนุนเด็กคนนี้โดยการทำโครงงาน จำได้ว่าตอนนั้นทำเครื่องหยอดยาแนวแล้วก็เครื่องผ่าไข่ครับเด็กคนนี้ครับ แล้วเขาก็เอา โครงงานเนี่ยไปยื่นทุน สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ครับ พี ไอ เอ็ม ได้ทุนเรียนฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้ก็จบวิศวะแล้วครับก็จะเห็นว่าครูปูนเนี่ยเป็นคน ให้เด็กทำโครงงานแล้วก็เอาโครงงานไปยื่นจนเด็กได้ทุนแล้วปัจจุบันก็จบแล้วครับ จากที่เด็กจะไม่ได้เรียนต่อนะครับก็ได้ทุนเรียนต่อจนจบครับอันนี้ก็อยากฝากครูปูนนะครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญทิพย์ ปากัดทองค่ะ ดิฉันเคยเป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูในเอกชีววิทยาค่ะ เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ โดยที่ดิฉันมีครูจันจิราประดับมุขเป็นครูพี่เลี้ยงค่ะ ซึ่งครูปูนนะคะได้ดูแลและเป็นตัวอย่างในการจัดการเรียนการสอนแบบเชิงรุก แบบสื่อสอหาความรู้ ห้า ขั้นตอนค่ะ ร่วมกับการใช้โครงงานเป็นฐาน โดยให้นักเรียนคิดวิเคราะห์ถึงที่มาของปัญหา หาวิธีการแก้ปัญหาและลงมือปฏิบัติจริงค่ะ เพื่อให้นักเรียนนะคะได้ประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน และสามารถสร้างรายได้ในครอบครัวได้อีกด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันขอขอบคุณคุณครูจันจิราประดับมุขนะคะ หรือว่าครูปูน ที่ได้สั่งสอนและเป็นตัวอย่างที่ดีในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรหญิงสุพิศราชำนาญจิต รับราชการที่โรงพยาบาลโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา ตำแหน่งเภสัชกรชำนาญการค่ะ ดิฉันรู้จักกับคุณครูจันจิราประดับมุข ตอนที่คุณครูจันจิราได้มาสอนอยู่ที่โรงเรียนในจังหวัดนครราชสีมานะคะ แล้วก็ได้มีการติดต่อพูดคุยกันเรื่อยมาค่ะ หลังจากนั้นคุณครูจันจิราก็ได้ย้ายไปที่โรงเรียนปิยบุตรค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาดิฉันทราบข่าวประชาสัมพันธ์จากคุณครูจันจิราเกี่ยวกับเรื่องทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนปิยบุตร ซึ่งดิฉันมีความยินดีที่จะร่วมบริจาคเงินเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนเพื่อใช้เป็นทุนในการศึกษา นอกจากนั้นดิฉันยังได้ติดตามคุณครูจันจิราทั้งทางโซเชียลมีเดียแล้วก็จากการพูดคุยกันทำให้ดิฉันได้รับรู้ว่าคุณครูจันจิรามีความเสียสละและทุ่มเทให้กับงานต่างๆของโรงเรียนรวมถึงทุนการศึกษาเพื่อให้นักเรียนของคุณครูได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและการศึกษาที่ดีขึ้นด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทวิตาวงศ์ชมพู ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสองจากโรงเรียนปิยบุตร ได้รับทุนเติมฝันปันการศึกษา จากโรงเรียนปิยบุตร ซึ่งครูจันจิราประดับมุขหรือครูปูน เป็นหัวหน้างานทุนทำให้หนูมีโอกาสเรียนต่อ และมีทุนในการศึกษาต่อค่ะ ขอขอบคุณครูปูนมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลิตาเกิดผล หรือเรียกสั้นๆว่าครูเบียร์ ครูโรงเรียนปิยบุตร ซึ่งเป็นครูประจำชั้นของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสอง ซึ่งครูเบียร์นั้นได้ในหนึ่งเทอมที่ผ่านมาได้ลงเยี่ยมบ้านของนักเรียนใน ในระดับชั้นของตัวเอง ซึ่งเด็กที่มีปัญหามากที่สุด ในการมาเรียนหรือที่จะหลุดของระบบการศึกษานั้นก็คือเด็กหญิงอันธิกานิติ จึงได้ปรึกษาครูจันจิราประดับมุขหรือครูปูนในการขอทุนให้กับนักเรียนของครูเบียร์นั่นเอง รวมแล้วนักเรียนในที่ปรึกษาได้ทุนเติมฝันปั้น การศึกษาทั้งหมด สาม คน โดยมีครูปูนที่คอยดำเนินการ ในทุกขั้นตอน และสำคัญที่สุดคือ การที่ครูปูนนั้นได้ติดต่อของหน่วยงานรัฐภายนอกหรืออบต.ในการขอสร้างบ้านให้กับเด็กนักเรียน เพื่อให้เด็กหญิงอันธิการนิตินั้นได้อยู่อาศัยบ้านที่ปลอดภัย และครูปูนยังคอยช่วยขอทุนมาให้เรื่อยๆ คอยสนับสนุนของเด็กนักเรียนอันธิการนิตินั้นเรื่อยๆมา ล่าสุดคือขอทุนของยุวพัฒน์อยู่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการสมัครขอทุน ทุนนี้มีความสำคัญของเด็กนักเรียนอันธิการนิติมากที่จะ ได้เรียนต่อจนจบถึงม หก ต้องขอขอบคุณครูปูนมากๆนะคะ ที่คอยให้คำปรึกษาในการขอทุนให้กับนักเรียนอยู่เสมอมา และดำเนินการอย่างรวดเร็ว เพื่อให้เด็กไม่หลุดออกจากระบบการศึกษาขอขอบคุณค่ะ
ฝางไม่ใช่ฝางหั่นที่แดงๆนะ มันจะมีอยู่ตามบ้านเราจะมี ก็ มีใบหูกวางที่หาง่ายนะ ใบมะม่วงใบหูกวางก็จะต้มแบบเดียวกันนี่แหละ วิธีทำก็อย่างเดียวกัน ถ้ามะเกลือก็เราย้อมเย็นก็ได้มะเกลือนี่คือเราเอามาต้มเสร็จ
คันรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง แห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา